ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูวิเคราะห์ราคาผักกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของแตงกวานะครับ ราคาช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนแรงเลยทีเดียว เก็บราคาย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ เป็นราคาขายส่งที่ตลาดศรีเมือง โดยเอาราคาขาซื้อขายแต่ละวันเนี่ย มาพลอตเป็นจุดๆลงในกราฟแล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นเส้นเพื่อดูข้อมูลนะครับ ข้อมูลย้อนหลังเนี่ยราคาต่ำสุดของแตงกวาเนี่ยเคยลงไปอยู่ที่ต่ำสุดที่กิโลกรัมละ 7 บาท สูงสุดเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 35 บาท ส่วนปัจจุบันเนี่ยราคาได้ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาท ใกล้เคียงราคาสูงสุดของปีนี้แล้ว ราคาเนี่ยใครที่วางแผนการปลูกมาในช่วงก่อนๆแล้วตัดขายได้ในช่วงนี้ตั้งแต่เดือน กันยาตุลาพฤศจิกาไปต้นมาเนี่ยราคาก็จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็คงจะ สามารถทำกำไรกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่คิดจะเข้ามาปลูกในช่วงเนี้ยอาจจะต้องคิดวางแผนก่อนให้ดีๆนะครับ เพราะว่าวัฏจักรของราคาเนี่ยที่บอกมาเสมอว่าราคาขึ้นไปสูงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องย่อหรือมันก็ต้องลงนะครับ เราต้องเอาเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาให้ดีนะครับ จะเข้าปลูกเนี่ยไปปลูกช่วงที่ราคาสูงๆเนี่ยกว่าผลผลิตของเราเนี่ยจะออกมาเนี่ยตัดขายได้เนี่ยอาจจะเป็นวัฏจักรในรอบขาลงก็ได้นะครับ มาดูจากกราฟนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมันลงมาเนี่ยส่วนมากเนี่ยราคาฐานของมันก็ประมาณสัก 5 บาทถึง 10 บาทนะครับ ช่วงราวๆประมาณนี้ดูจากกราฟได้เลยจากลูกศรเครื่องหมายถูกนะครับ ราคาช่วงนี้ถ้าเราเนี่ยจับรอบของการปลูกได้เนี่ยเอาราคาช่วงนี้มาปลูกเนี่ยกว่าผลผลิตจะออกมาเนี่ยอาจจะโชคดีที่อยู่ในช่วงที่ราคาสูงๆแล้วก็ได้นะครับ ที่เอาราคามาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับ จะขึ้นจะลงผมก็ตอบให้ไม่ได้ หรือจะมาทำนายอนาคตก็ไม่ได้เหมือนกัน เพียงแต่เอากราฟเอาราคาเหล่านี้มาดูว่าเราควรจะวางแผนการว่าปลูกพืชแต่ละชนิดอย่างไร อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้แตงกวายังปลูกไม่ได้ ก็ลองหาพืชชนิดอื่นที่สามารถปลูกได้ราคาอยู่ต่ำๆกว่าผลผลิตจะออกได้ก็ราคาสูง พอราคาแตงกวาลงมาต่ำๆแล้วเนี่ยเราก็เข้าปลูกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการปลูกพืชหมุนเวียนแต่ละชนิดไปนะครับ ส่วนใครเนี่ยไม่มีข้อมูลหรือว่ายุ่งยากที่จะดูข้อมูลเหล่านี้ง่ายๆมากเลยก็คือกดติดตามช่องเราไว้ครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีข้อมูลอะไรดีๆ เราจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ